คสนก่อเกิดมาจากสารวัตร อยู่สังกัดกรมพละศึกษามาเก่าก่อน วันเวลาผ่านพ้นไปไม่อาวรณ์ คอยสั่งสอนและแนะนำทำสิ่งดี สวัสดิภาพความปลอดภัยในทุกคน บังเกิดผลอันล้ำเลิศประเสริฐศรี
แต่กระบวนการของพสนครับที่ต้องเตรียมเอกสารครับ
เด็กและเยาวชนทุก คนเป็นคนดี
ขั้นตอนแรกครับจัดทำแบบพสนแปดครับ
เพราะท่านมีศีลธรรมนำชีวา
เพื่ออะไรครับเพื่อนำนักเรียนส่งมอบ สถานศึกษาครับที่
เสมาพิทักษ์เกียรติประวัติอันเรืองรุ่ง
สอบสวนได้ครับ เช่นรู้ว่าแหล่งขายตรงไหนบ้างหรือว่าพฤติกรรมตรงไหนบ้างที่ได้จากข้อมูล
ไม้ผดุงเพาะผู้เรียนเพียรศึกษา
ลูกๆครับ นำส่งข้อมูลนี้ต่อ พนักงานตำรวจครับเพื่อให้ดำเนินการติดตามต่อไปครับ
ประพฤติชอบประพฤติดีมีจรรยา
และขั้นตอนที่
เพื่อนำพาบ้านเมืองไทยให้ไพ
สี่นะคะในการแจ้งเจ้าที่ตำรวจเนี่ยเรา ต้องถ้าเป็นนักเรียนของเราบางกรณีที่เกิดขึ้นจริงเราจะไม่แจ้งทันทีนะคะเพราะว่ามันมีผลต่อนักเรียนของเรานะคะเป็นหญิงขอให้มีคนสอบสวนเป็นสุภาพสตรีเป็นครูผู้หญิงนะคะเพื่อขั้นตอนสุดท้ายสารเสพติดทุกอย่างสถานศึกษาไม่มีสิทธิ์เก็บไว้นะคะเราจะต้องส่งให้สถานีตำรวจนะคะที่ใกล้เรา
สวัสดิภาพความปลอดภัยในทุกคน บังเกิดผลอันล้ำเลิศประเสริฐศรี เด็กและเยาวชนทุกคนเป็นคนดี เพราะท่านมีศีลธรรมนำชีวา เสมาพิทักษ์เกียรติประวัติอันเรืองรุ่ง ไม้ผดุงเพาะผู้เรียนเพียรศึกษา ประพฤติชอบประพฤติดีมีจรรยา เพื่อนำพาบ้านเมืองไทยให้ไพบูลย์ คสนก่อเกิดมาจากสารวัตร อยู่สังกัดกรมพละศึกษามาเก่าก่อน วันเวลาผ่านพ้นไปไม่อาวรณ์ คอยสั่งสอนและแนะนำทำสิ่งดี สวัสดิภาพความปลอดภัยในทุกคน บังเกิดผลอันล้ำเลิศประเสริฐศรี เด็กและเยาวชนทุกคนเป็นคนดี เพรา ทั้งมีศีลธรรมนำชีวา เสมาพิทักษ์เกียรติประวัติอันเรืองรุ่ง ไม้ผดุงของผู้เรียนเพียรศึกษา ประพฤติชอบประพฤติดีมีจรรยา เพื่อนำพาบ้านเมืองไทยให้ไพบูลย์
ที่เป็นครูประจำชั้นของนักเรียนสามคนนะคะ อ่าก็ได้รับประสานทางท่านพสน อำเภอภูเขียวนะคะว่า
สวัสดิภาพความปลอดภัยในทุกคน บังเกิดผลอันล้ำเลิศประเสริฐศรี เด็กและเยาวชนทุกคนเป็นคนดี พร้อมทั้งมีศีลธรรมนำชีวา เสมาพิทักษ์เกียรติประวัติอันเรืองรุ่ง ไม้ผดุงของผู้เรียนเพียรศึกษา ประพฤติชอบประพฤติดีมีจรรยา เพื่อนำพาบ้านเมืองไทยให้ไพบูลย์